ครับสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผม วันนี้ก็ <laughs> ยังไม่เสร็จสิ้น ภารกิจนะครับเนี่ยมาเก็บรถคันนี้ครับ กลับบ้านครับเป็นรถดั้มนะครับนี่หัว rocky เลย เนี่ยฮะ โอ้การนะจ๊ะบุรี นี่ฮะคันนี้เลยครับ นี่ที่มาเดี๋ยวมาดูกันครับ เออ ดูกันครับคันนี้ วันนี้ได้เอา เอฟ ซี มาครับ คันนั้นติดธุระไปส่งเหล็กนะฮะ เซ โอ้ ไป มา ถึงแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูกันคันนี้ครับน่าใช้ไหม นะอยู่ เลิงนกทาครับ นี่ฮะ rocky ยางเก้าครับ โอ้เป็นลมดูดครับตัวนี้ สีก็ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ยืนทรงดีอ้าวนี่ครับผม <laughs> นึกว่าใคร ฮะ โอ้ยบอกกล้าขี่แล้ว มันได้เสียน้ำมันสองขั้นตัวขี่ อ๋อ โอ้รถผสม รถผสมครับ รถผสมผสาน
แต่งเอาเด้อ
ครับครับโอ้ยากหรอครับ หยุดแล้วป่ะ
งานผมหยุดเลยเนี่ย
ว่า โอ้กระบะใหญ่นะ
แล้วหยุดแล้ว
สูงจนเทินดีเลยครับ
คุณละหลังสงกรานต์เราจึงว่ากัน
ว่า
ติงบ่ได้ได้ช่วง
<laughs> ผสมประสานครับ ข้างหน้ามันเป็น <laughs> มันก็เป็นเอ๋นี่อะ เนี่ยตุ๊กตา น้อยครับ เสื่องเครื่องซื้อมาอยู่ร้านนะบ่ เอามาคือบ่มีปั๊มลม
ผมถอดออกเด้
บ่ ไปใส่ปั๊มลมอยู่ใส่ปะนี่ เครื่องซื้อมาจากร้านนะครับ เป็น หก บี ดี ตอนขายมาเป็นปั๊มลมนะครับ นี่เขา ไม่ใส่ครับ โอ้คัสซีก็โอเค รถเป็นลมดูดนะครับ รถเป็นลมดูดลมดูด ถอดกันชนออกเลยนาย ตัวนี้ ไม่มีใบนะครับ ไม่มีใบ เอกสารใบมะยม <laughs> โอ้ฝั่งนี้ไม่มีที่เหยียบขึ้นละ เนี่ย ไม่มีตัวเปิด ประตู ตุ๊กตาเหมือนของ ร้อยสิบห้าเลย นี่ฮะหมายเลข คัสซีใหญ่ครับ มาใครหา แบบไม่มี เอกสารนะครับมีใบซื้อขายให้ เกียร์เป็นห้าเกียร์เนี่ย โอ้โหแสดงว่าควันดำเยอะมากเลย อะไร เอาก็ยืมแม่ ยืมเลยยืมเลย เผาข้างก็พอได้ครับ รถใช้งานอยู่นะครับตัวนี้เครื่อง ไม่ต้องพูดถึงครับเครื่องดีเลย เพราะว่าซื้อเพิ่งซื้อมาไม่กี่เดือนนะครับ ไม่กี่เดือน ซื้อมาที่ร้านนะครับ เนี่ยภายในหัวเก๋ง เออ โอ้ โอ้ เป็นหัว ไม่เป็นทิฟฟี่ เกียร์สี่หลุดนะครับตัวนี้ เกียร์สี่หลุดภายในหัวก็พอได้ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูครับ อืม มีเต็มซิม ติด มาลืมปิดปอกแปกบ้าวะ โอ้เขาลืมปิกปอกแป๊กมั้งครับ นี่ฮะ มาใครหาอยู่คันนี้เดี๋ยวลากกลับครับ ขี่ได้อยู่แต่ไม่ขี่ครับไม่ขับ กระบะเป็นไงไม่รู้ โอ้กระบะโอเคเลย นี่ฮะ ถังน้ำมันของ rocky เลย เฟืองท้ายเป็นของเหมือนของ ที เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ ฝาท้ายก็โก่งๆหน่อยครับ นี่ฮะ ยืนทรงดีครับยางเก้า นะฮะตัวนี้ ใครไม่ ใครหา ยางเก้าอยู่ ห้าเกียร์ครับ เกียร์แบบไหนยังไม่เคยเห็นเลย ลมดูด อ่าถอดแล้วไปไว้บนกระบะเลย กันชนถอดออกง่ายๆเลย นี่ที่ครับลูกค้าอยู่ร้านแล้วครับ ใส่ไปดูปั๊มลมก่อน ดูปั๊มลม ปั๊มลมดีๆอยู่นะเดี๋ยวผมเขาจะขายเท่าไหร่ ใช้ปั๊มลม
นะ
ปั๊มลมใส่
เนี่ยอยู่เครื่อง
โอ้ใส่เครื่องไว้
แฟน
ใส่คันนี้ไว้ติ
นี่ดิเครื่องมัน
โอ้เครื่องมันพังนะ
เออตัวเครื่องมันพังน้ำแห้ง
อ๋อน้ำมันแห้งเครื่องมันพังเลยไปเปลี่ยน
อืม
โอ้ซุปตัวนี้ไว้แล้ว อืม เครื่องมันพังติ
อืมเบิดไปสองสามสี่เครื่องนี่ โอ้นี่
โอ้โห แมคโครนี่ก็เพิ่งยกลงมาเนี่ย
ฮะ
แมคโครนี่ก็เพิ่งยกลง
เออ ตกลงฟัง สองเดือนหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยว
เออ
มขายบ่ เนี่ย
โอ้ขายเลยสิจักบาท
ฮะ
ไปแต่สอมซะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยว อันนี้ก็เพิ่งยกลงบ่
แม่นตัวนี้ยกได้สองเดือนต้นยกว่างเกี่ยวเขา
โอ้คือเปลี่ยนใหม่เลยเตี้ย
แม่นมันมีเวลาดิ
อืมนี่แหละมันง่ายเตี้ย
แต่คือสิมันนั่งงุ่มนั่งเฮ็ดอยู่นี่ผมเมื่อย
โดนแล้วแล่นหาอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะ
ยกโค
อันนี้ของไมโครตัวนี้
นะ
ของไมโครมันบ่
พอตัวนี้ของท่านนั่น
เอามันคือปั๊มคือเป็นปั๊มของไมโคร
แม่นมันเป็นปั๊มเหมือนมาน้ำเขา
กับ บ่
ผมไปซื้อเครื่องรถเกี่ยวมา
อ๋อ
แต่ว่าปั๊มปั๊มกอมันนะ
อ่าอ่าอ่า
ปั๊มปั๊มของเครื่องนี่เราเอาไปใส่ตัวนั้น
โอ้ก็เลยเอาปั๊มโตเครื่องคันนั้นมาใส่เครื่องใหม่เลยสลับกันอ๋อ
แม่ ตามคนไทยวันบอกเดียวกัน
ตัวนี้เป็นอย่างไร
เครื่องหกเฮด
บ่เป็นอย่างไร อาการ
ทะลุ
ทะลุ
เสื้อแตก
โอ
ฟังเนาะ
้
แตกก็หลายนิดเดียวตอนที่ทางไดชาร์จไดสตาร์ท
เอา นี่เดี๋ยวเสื้อบีดีนี่เดี๋ยว โอ้ย
เนี่ย
โว้มาใส่ลบมาใส่ลบ
อุ้ย แค่ของมาเนี่ยหรือเริ่มเริ่มเริ่ม
หกดีสามหนึ่ง
เฮ้ยไม่เล่นไม่หนังอ่ะ
โอ้ เอฟ ซี
แนวเล่นก็เล่นว่า
นิธินิธิ
เออ
โอ้มีคอมแอร์นะมาใหม่ๆเลยครับ
แนวปรับแล้ว
โอ้วางฮอตโอเลย ตัวนี้ ตัวแรงเลยตัวนี้ <coughs> ตัวแรงเลยนี่
เอาของเรา ครับบอกไปเรื่อง
โอ้หัวเดกา หยุดงานหยุดงาน ช่วงนี้ <laughs> หมอก๋วยเตี๋ยวครับ มา เดี๋ยวมาผูกเหล็กลากกลับบ้านครับ นะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวหยุดแล้วครับเหลืออีกวันหนึ่งครับพรุ่งนี้ก็ได้หยุดแล้วครับ เดี๋ยวลากกลับบ้านครับตัวนี้ใครมาหาอยู่ก็ลองมาดูครับ อยู่ที่ร้านนะครับ นะฮะ rocky ครับ ราคาก็แสนปลายๆครับตัวนี้แสนปลายๆน่าจะแสนปลายๆครับ ไป ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับไปเดี๋ยวค่อยไปดู คลิป ช่องมาวินนะครับมาช่องมาวินมาซื้อไว้นะครับตอนสตาร์ทเครื่อง ยกดัมยกอะไรนะครับเพราะว่ารถมันขับได้อยู่อันนี้นะครับใช้งานอยู่นะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ